สัมพุทโธ วัตโส ภะคะวา สัมมาสัมพุทธัง สะระณัง คัจฉามิ สัมมาสัมพุทธัง สิระ นะมามิ ทุติโย วชิระปะกาโล โส ภะคะวา อิติปิ วิชชาจะระณะสัมปันโน วิชชาจะระณะสัมปันโน วัตโส ภะคะวา วิชชาจะระณะสัม
มี ท่านที่เก็บกระเป๋าสตางค์นะครับ กระเป๋าเงินได้นะครับ เป็นกระเป๋าเงินของท่านใด เพราะว่าในนั้นไม่มีเอกสารใดๆ นะครับ ทำให้ไม่ทราบว่าเป็นของท่านใดที่ทำตกหล่นไว้หรือว่าวางไว้ผิดที่นะครับ มีผู้เก็บได้ นำส่งที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์หน้าพระใหญ่นะครับ ท่านมาติดต่อได้ที่คณะกรรมการ ตรงเครื่องเสียงประชาสัมพันธ์นี้นะครับ กระเป๋าสตางค์ที่ตกหายมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะครับ แต่ว่ามีการประกอบพิธีที่วิหารหลวง จึงไม่สามารถประกาศประชาสัมพันธ์ตามหาเจ้าของได้ ท่านใดสำรวจดูนะครับ ท่านใดกระเป๋าเงินของท่าน
ที่นี่มาจะลง
หล่นหายวางไว้ผิดที่นะครับ
นี่ไม่ใช่น้ำตก เอาไหม
ที่ ฝ่ายประชาสัมพันธ์หน้าพระใหญ่นะครับ หน้าพระองค์พระองค์นะครับ ติดต่อคณะกรรมการได้เลยนะครับ
โรงทาน โรงทาน ไป เดินเข้าไปเรื่อยๆ รับบุญเสร็จมากินโรงทาน
มาแล้วก็ มันต้องเอา มันต้องกินนะ
ดูโรงทานแน่นขนาด ดูโรงทาน โรงทานครูบาบุญชุ่ม
อย่าไปมั่วดิหนู เดี๋ยวหาย
วัดเวียงแก้ว ที่ดินกว้างใหญ่ไพศาลเลย